ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ เสาร์ที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ มื้อนี้เป็นวันพระค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่ แอดตักบาตรแล้ว <coughs> มื้อนี้บ่ได้ไปวัดตักบาตรอยู่หน้าบ้าน ตักบาตรแล้วก็เลย มานั่ง พิจารณาตัวเลขแนวทางแล้วก็ เฝ้าลงตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่า จะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะลอตเตอรี่น่าจะบ่เกินมื้อวันจันทร์ น่าจะมาแล้วมื้อวันจันทร์วันอังคารเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของงวดที่แล้วมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ก็บ่เฮ็ดให้ท่านผู้ชมผิดหวังเนาะค่ะเนาะ ชนที่แปด แปดนี่ชนมากสองก็ชนแต่ไม่เท่าแปด ปรากฏว่ามาแปดห้าสองนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แปด หนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง ล่างห้าศูนย์ เลขล่างแอดข้างล่างมาสองกับศูนย์ ศูนย์มาอีหลี เอาบ่เป็นหยัง นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือเลขหน้า ครั้งที่หนึ่ง อันนี้ท้ายครั้งที่หนึ่ง ท้ายครั้งที่สอง เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปมึงตัวเลขแนวทางมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ของงวดนี้นำกัน งวดวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะคะ หลักกะ ตัวเลขแนวทางชุดล่าง ตัวเลขแนวทางชุดล่างพร้อมนะคะเนาะ ชุดล่าง เอ่อสำหรับท่านผู้ชมที่ ต้องการตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ก็จังโทรมาหาแอดอีกเทื่อหนึ่งเมื่อคืนนี่เข้าตัว เจ็ดหกหนึ่ง เลขที่ออกออกหกหนึ่งเจ็ดนะคะเข้าตัว เข้าโต๊ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าสมมติว่าตัวเลขแนวทาง รัฐบาลลาวเนี่ยเขาได้โตดได้ได้ชุดเลขสามตัวมันคุ้มเกินคุ้มเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ผู้หนึ่ง เพิ่นโทรมาหาแอดเพิ่นไลน์มาบอกแอด ว่าเพิ่นได้โตดกับเจ๊นางหลายเติบเด้ เพิ่นก็ให้ค่ากาแฟกาแฟแบ่งมาเฮ็ดบุญกับเจ๊นางพร้อม เอ่อ เอฟ ซี ท่านใดที่ แบ่งปันน้ำใจมาให้เจ๊นางเจ๊นางก็สิแบ่งไปเฮ็ดบุญ ให้ทุกคนนะคะ เพราะว่า แอดเฮ็ดบุญทุกเช้า นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ เอ่อเฮ็ดบุญสวดมนต์อันนี้คือสิ่งที่เราเฮ็ดประจำ ต้องเฮ็ดเพราะว่า มันสิเป็นแรงเสริมมันสิเป็นบุญต่อบุญมันสิเป็น กุศลผลบุญเฮ็ดให้ตัวเลขเฮาแม่นนะคะ เอ่อตัวเลขแนวทางเที่ยวนี้นะคะท่านผู้ชมขาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่า ชุด มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ มีตัวไหน แล้วก็ชุดสามตัว สามตัวเต็มชุดนี่ แม่นตัวใดเนาะค่ะเนาะ อ้าวไปดูด้วยกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้ สามกับหก มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ สามกับหก งวดวงใดสองกับแปดมาบัดทั้งสอง ไผสายหลุดสายวิ่งถ้าตามแอดนี่บ่ผิดหวัง สายหลุดสายวิ่งถ้าตามแอดบ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะ ถามว่าชนตัวไหน เดี๋ยวตัวชนน่าจะ ประมาณวันที่สิบกว่าจะนำเสนออีกเทื่อนึง บ่ทันได้เฮ็ดตัวชนเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้เฮ็ดตัวชน สามกับหกจะมาสองตัวอีกไหม โปรดติดตามนะคะโปรดติดตาม อันนี้คือตัวเลขแนวทางมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ สามกับหกแคปหน้าจอไว้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ สามกับหกบนนะคะ บนเน้นบนกันล่าง แต่ว่าถ้าไผวิ่งก็บ่เคยผิดหวัง งวดเมื่อกี้นี่ สายวิ่งสายลูกเขาได้เป็นล้าน สายวิ่งนะคะสายวิ่งนี่นี่ สายวิ่งได้เป็นล้านนะคะงวดที่แล้วเดี๋ยวเอาให้มึงย้อนหลัง นี่ งวดที่แล้วสามกับแปด สามเขาก็ได้หลักแสน คือตัวเลขแนวทาง เอ่อ กับบ่บ่เฮ็ดให้ท่านผู้ชมผิดหวัง นี่ อันนี้ของงวดวันที่หนึ่ง ออกสองสี่หกก็มาทั้งสองทั้งสี่นะคะ สายวิ่งนี่ว่ามันทำเงินได้พอสมควรนะคะท่านผู้ชมค่ะ ทำเงินได้พอสมควร ทำเงินได้พอสมควร นี่ดู เข้าทั้งสามทั้งศูนย์ ผู้ใดติดตามเจนางกะสบายใจได้นะคะ เก็บเลย แล้วแต่ผู้ใดสิมีงบ หลายหน่อยต่างกัน บ่ว่ากันอันนั้นเนาะ แต่ว่าได้แล้วอย่าลืมทำบุญนะคะ ได้แล้วถ้าอย่าลืมทำบุญ มันจะเป็นการเกื้อหนุนกันนะคะเนาะ สำหรับงวดนี้คือสามกับหก ถามว่าชนตัวไหนชน ยังยังไม่ได้ทำชนนะคะ โอเคไปดูเลขจับคู่ ไปดูเลขจับคู่นะคะ อันนี้คือตัวเลขจับคู่ สามกับหก ชุดจับคู่ สามเก้า สามหนึ่ง หกเก้า หกหนึ่ง ชุดสามตัว สามหนึ่ง สามเก้า หนึ่งหกเก้า แล้วก็ศูนย์หกเก้า เลขล่าง เน้นสามเลขล่างยังไม่ทันได้ปล่อย นะคะเดี๋ยวแอดจะปล่อยคลิปต่อไปนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จับคู่บนให้นะคะ มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็จับคู่บนให้นะคะ ส่วนจับคู่ล่างขอเวลานิดนึง เดี๋ยวแอดแอดได้วิเคราะห์คักๆก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ เป็นตัวเลขแนวทางมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์งวดที่สี่สิบสอง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน โชคดีโชคหมานร่ำรวยนะคะ นำตัวเลขแนวทาง ไปพิจารณาไปคัดกรองก็ขอให้โชคดี มีเงินใส่ได้ทำบุญทำทานต่อไปเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมทำบุญนะคะมันเป็นการเกื้อหนุน มันเป็นการ ส่งบุญต่อๆกันนะคะเฮ็ดให้ตัวเลขแนวทางของ เฮาแม่นขึ้นนะคะ หยิบจับ ย่ำใดก็ได้ย่ำนั้นเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ